สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็ได้พาเด็กๆนะคะ ไปเล่นน้ำกันนะคะ ที่สวนน้ำบ้านไผ่นะคะ
น้ำอยู่นู่นเหรอ
วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ พาเด็กๆไปคลายร้อนกันเลยค่ะนะคะ ไปชมกันเลยค่ะว่าเด็กๆจะสนุกแค่ไหนนะคะ นี่เลยค่ะก็ถึงแล้วนะคะสวนน้ำบ้านไผ่นะคะ ทุกคนจะได้ดูว่าเด็กๆจะสนุกมากแค่ไหนค่ะ
ว้าลักเขียว พี่กันอยู่ตรงไหนอ่ะ พี่กันเหรอ พี่กันล่ะ
มาถึงแล้วนะคะ น้องไม้ก็ได้ทำการเปลี่ยนชุดว่ายน้ำกับป้าป๋านะคะ เพื่อที่จะลงเล่นน้ำกันค่ะ น้องไม้ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ส่วนพี่เติ้ลกับน้องกันกับน้องกรณ์กำลังตามมานะคะ นี่เลยเด็กๆสนุกมากค่ะ พี่เติ้ลน้องกันน้องกรณ์ตามมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็ได้ทำการลงไปเล่นน้ำด้วยกันแล้วนะคะ สนุกมากๆเลยนะคะถ้าใครที่อยากจะมาเที่ยวนะคะสวนน้ำบ้านไผ่มาได้เลยนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ คนก็จะเยอะมากเลยค่ะ และเขาก็มีนะคะอาหารให้เรา ได้เลือกซื้อด้วยนะคะ มีทั้งน้ำปั่นมีของขายหลายอย่างนะคะ พาเด็กๆมาพักผ่อนมาเที่ยวสนุกมากเลยค่ะ โอ้โห บอกได้เลยทีเดียวนะคะว่าเด็กๆชอบมากเลยนะคะ จนไม่อยากจะขึ้นจากน้ำนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ คนก็จะเยอะนะคะ เด็กๆก็พากันมาเล่นน้ำกันค่ะ พี่เติ้ลพี่กันน้องกรณ์นี่ชอบมากเลย โดยเฉพาะน้องไมค์นะคะ น้องไมค์มิ้นนี่ชอบใหญ่เลยนะคะ ไม่อยากจะขึ้นจากน้ำนะคะ ดูน้องไมค์กำลังจะสไลเดอร์ลงมา โอ้ยชอบมากเลยเด็กหญิงไมายนะคะ ต่อมาก็จะเป็นพี่ภูนะคะ พี่ภูก็สไลเดอร์ลงมาแล้วทุกคนนะคะ ต่อมาก็จะเป็นพี่กันนะคะ โอ้ส่วนพี่เติ้ลไม่รู้ไปเล่นตรงไหนแม่หาไม่เจอเลยนะคะ โอ้คนเยอะมากเลยนะ ป๋ามินก็คอยดูแลอยู่ข้างๆนะคะ คอยดูแลน้องไมายนั่นเองนะคะนี่วิ่งไปแล้วชอบมากเล่นอยู่จุดนี้นานมากเลยนะคะ ไม่ยอมไปเล่นที่อื่นเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นสไลเดอร์ของเด็กนะ มันมีสไลเดอร์อันใหญ่ๆของผู้ใหญ่ด้วยนะคะ แต่ว่ามันลงแรงมากนะคะ เด็กๆก็จะเล่นกันอยู่แค่ตรงนี้นะคะ สไลเดอร์ลงมาแล้ว <laughs> คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ